สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนะสุพังสารบูรณ์ นักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ วันนี้จะมาอธิบายและให้คำแนะนำการประเมินความเสี่ยงในการล้มเบื้องต้น และการป้องกันการล้มในผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การล้มถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในระบบสาธารณสุขค่ะ เนื่องจากว่าการล้มจะนำมาสู่ปัญหาทุพพลภาพ ปัญหาการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ การติดเตียง รวมถึงนำมาสู่ภาวะการเสียชีวิตได้ในผู้ป่วยค่ะ ดังนั้นการที่เราสามารถประเมินความเสี่ยงล้มได้ในผู้ป่วยจะสามารถทำให้เราป้องกันการล้มได้ค่ะ ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ เป็นผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยงในการล้ม โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดค่ะ ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีภาวะปลายประสาทอักเสบ มีอาการเช่น อาการอ่อนเพลีย อาการชาตามปลายมือปลายเท้า อาการปวดตามกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ รวมไปถึงอาการอ่อนแรงตามแขนขา ซึ่งภาวะเหล่านี้นะคะ จะทำให้การทรงตัวของผู้ป่วยลดลง และเพิ่มความเสี่ยงในการล้มค่ะ ในการประเมินการทรงตัวเบื้องต้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นการประเมิน 2 ตัวใหญ่ ๆ ได้แก่ การประเมิน Time Up and Go Test ค่ะ และการประเมิน Short Physical Performance Battery ค่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการประเมินนะคะ ได้แก่ 1. เก้าอี้มีพนักพิง 2. ตลับเมตร 3. กรวยพลาสติก 4. เทปกาว และ 5. นาฬิกาจับเวลาค่ะ เราจะมาดูการประเมินแบบที่ 1 กันนะคะ ได้แก่การประเมิน Time Up and Go Test ค่ะ การประเมิน Time Up and Go Test นะคะ เป็นการทดสอบการลุกยืนจากเก้าอี้ เดินไปข้างหน้าเป็นระยะทาง 3 เมตร และวนกลับมานั่งที่เก้าอี้ โดยที่จะให้คำสั่งในการประเมินดังนี้ค่ะ ให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนจากท่านั่งพิงหลังที่เก้าอี้ เดินไปทางด้านหน้าด้วยความเร็วปกติที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อ้อมกรวยและเดินกลับมานั่งให้หลังพิงเก้าอี้ โดยจะเริ่มจับเวลาที่ผู้ป่วยหลังพ้นพนักพิง และหยุดจับเวลาเมื่อหลังชิดติดกับพนักพิงอีกครั้งค่ะ หากระยะเวลาที่ผู้ป่วยเดินมากกว่า 9.37 วินาที ผู้ป่วยจะถูกประเมินว่ามีภาวะเสี่ยงในการล้มค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทดสอบ Short Physical Performance Battery ค่ะ การทดสอบ Short Physical Performance Battery เป็นการทดสอบที่ละเอียดขึ้นมากกว่า Time Up and Go นะคะ เพื่อดูองค์ประกอบในการเสี่ยงล้มของผู้ป่วย ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ความแข็งแรงของขาค่ะ 2. ความเร็วในการเดิน และ 3. การทรงตัวค่ะ โดย Short Physical Performance Battery มีคะแนนเต็มทั้งหมดอยู่ที่ 12 คะแนน โดยแบ่งเป็นหัวข้อละ 4 คะแนน ผู้ป่วยที่ทดสอบได้คะแนนน้อยกว่า 10 คะแนน จะถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงในการล้มค่ะ การทดสอบ Short Physical Performance Battery ประกอบไปด้วยการทดสอบย่อย 3 การทดสอบ ได้แก่การทดสอบย่อยที่ 1 Chair Rise Test ค่ะ เป็นการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาโดยการทดสอบการลุกนั่งดังนี้ ให้ผู้ป่วยนั่งบนเก้าอี้ประมาณครึ่งก้น เอามือกอดอกไว้ โดยเมื่อผู้ทดสอบให้สัญญาณว่าเริ่ม ให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืน ให้เข่าเหยียดตรง และนั่งลงกับเก้าอี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้จำนวน 5 ครั้ง โดยจะเริ่มจับเวลาเมื่อผู้ป่วยก้นพ้นเก้าอี้ และหยุดจับเวลาเมื่อผู้ป่วยนั่งลงที่เก้าอี้ครั้งที่ 5 จะแบ่งคะแนนการประเมินออกเป็นดังนี้ค่ะ การทดสอบย่อยถัดไปนะคะ ได้แก่การทดสอบ Balance Test ค่ะ การทดสอบ Balance Test เป็นการทดสอบการทรงตัวในท่ายืน โดยจะแบ่งเป็นท่ายืน 3 ท่าดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ยืนเท้าชิด 10 วินาทีค่ะ หากสามารถยืนทรงตัวอยู่ได้จะได้คะแนน 1 คะแนน หากไม่สามารถทำได้จะได้ 0 คะแนน และไม่จำเป็นต้องทดสอบในท่ายืนอื่น ๆ และให้คะแนนหัวข้อการทรงตัวทั้งหมดเป็น 0 คะแนนค่ะ 2. ยืนต่อเท้าเฉียงไปด้านหน้า 10 วินาที หากสามารถยืนทรงตัวอยู่ได้จะได้คะแนน 1 คะแนน หากไม่สามารถทำได้จะได้ 0 คะแนนค่ะ และท่าสุดท้าย ยืนต่อเท้าไปทางด้านหน้า 10 วินาที หากสามารถทรงตัวอยู่ได้จะได้คะแนน 2 คะแนน หากสามารถทรงตัวอยู่ได้ประมาณ 3-9 วินาทีจะได้ 1 คะแนน หากไม่สามารถทำได้จะได้ 0 คะแนนค่ะ สำหรับการทดสอบย่อยสุดท้ายนะคะ ได้แก่การทดสอบความเร็วในการเดินค่ะ โดยจะให้คำสั่งผู้ป่วยให้เดินเป็นระยะทาง 8 เมตร ด้วยความเร็วปกติ โดยผู้ทดสอบจะเริ่มจับเวลาที่ระยะทาง 2 เมตร และหยุดจับเวลาที่ระยะทาง 6 เมตร ตามภาพนะคะ โดยเราจะทำการทดสอบการเดินทั้งหมด 3 รอบ และนำค่าเฉลี่ยของเวลาที่ผู้ป่วยสามารถทำได้ในการประเมินตามเกณฑ์ดังนี้ค่ะ หากคะแนนรวมของ 3 ข้อย่อยทั้งหมดนี้ มีคะแนนน้อยกว่า 10 คะแนน ผู้ป่วยจะถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงในการล้มค่ะ เมื่อผู้ป่วยมีความเสี่ยงในการล้มแล้ว การป้องกันการล้มจึงมีความสำคัญ โดยเราสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ช่วยเดินพื้นฐานที่สามารถหาได้ง่ายๆ และแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ อุปกรณ์แรกได้แก่ไม้เท้าและไม้เท้าสามขา โดยไม้เท้าขาเดียวจะเหมาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาการทรงตัวไม่มาก มีการเดินเซบ้างนานๆครั้ง ส่วนไม้เท้าสามขาจะเหมาะสมกับผู้ป่วยที่มีอาการเดินเซบ่อย มีอาการอ่อนแรงที่ขา หรือมีอาการปวดเข่าหรือปวดสะโพก โดยการเลือกขนาดที่เหมาะสมคือ ไม้เท้าควรอยู่ที่ระดับเดียวกับสะโพก ข้อศอกเวลาจับอุปกรณ์ควรงอประมาณ 20-30 องศา การเดินด้วยไม้เท้า โดยปกติจะแนะนำให้ถือฝั่งตรงข้ามกับข้างที่มีอาการ โดยเริ่มต้นเหวี่ยงไม้เท้าไปทางด้านหน้า ตามด้วยขาข้างตรงข้าม และตามด้วยขาข้างเดียวกับมือที่ถือไม้เท้า การใช้ไม้เท้าในการเดินขึ้นลงบันได ให้ทำโดยใช้มือข้างตรงข้ามกับไม้เท้า จับราวบันไดไว้ ขาข้างปกติก้าวขึ้น ก่อนตามด้วยไม้เท้าและขาข้างที่มีอาการ การลงบันไดด้วยไม้เท้า ให้เอาไม้เท้าลงก่อน ตามด้วยขาข้างที่มีอาการ แล้วจึงลงด้วยขาข้างปกติ อุปกรณ์ช่วยเดิน Walker Frame หรือว่า Walker นะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาการทรงตัวมาก อ่อนแรงขาทั้งสองข้าง หรือได้รับการผ่าตัด เข่าหรือสะโพก ช่วยรองรับน้ำหนักได้มาก ป้องกันการล้มได้ดี ขนาดที่เหมาะสมของ Walker จะเหมือนกับไม้เท้า นั่นก็คือระดับเดียวกับสะโพก ข้อศอกเวลาจับอุปกรณ์ควรงอประมาณ 20-30 องศาเช่นกันค่ะ การเดินด้วย walker เริ่มจากการยก walker ไปทางด้านหน้า ตามด้วยก้าวขาข้างที่มีอาการ และก้าวขาอีกข้างตามไป ก็จบไปแล้วนะคะ กับวิธีการประเมินความเสี่ยงในการล้มเบื้องต้น และการป้องกันการล้ม ทางหน่วยกายภาพบำบัดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ หวังว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้ไปใช้กับตัวท่านเอง และผู้ป่วยในการดูแลของท่าน เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ